พี่มาดพี่มาดโอ้ยคิดฮอดคิดฮอดหลายเด้อ กว่าเราจะได้เจอกันนานๆที มาดพี่มาด มาดเสียงหวาน โอ้ยสิ่ง <laughs> เสบัดเสบาย ถือกล่องกับไงแขนคือกันได้ ทางโค้งทางโง่ ทางงอทางแง่เสปัดเสไป ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ผู้ใดยังบ่ทันได้ไลค์ได้เด้อหายฟ้าก็ไลค์ได้เด้อ ทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ฝากไว้เป็นตา ทางคอยเลือกตา ไปทางไม้ก่อนหมุนทางไม้ก่อนคอยเลียมตา อุ้ยเป็นไหนป่าอ่ะ คือไหนป่าหลายเด้อ สาวลาวสวัสดีค่ะ ป้าควรพาไปที่ตลาดนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคน love ที่12จ้าจากน้องสาวลาวนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้เราก็จะเข้าตลาดรัตนบุรีแล้วนะคะทุกคน เหลือประมาณ 500 เมตร ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยมื้อนี้วันอาทิตย์บ่มีหยังดอก ตลาดก็สิเป่าแป้น
ต้องยังตลาดตลาด
อะ
ตลาดตลาด
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เราก็มาสายใต้ตลาด เราก็ไม่ได้ให้ชมตลาดบรรยากาศตลาด เพราะว่าเขาจะเปิดเพลงขายของ เราก็ไลฟ์ไม่ได้ ย่างซื้อของได้บ่น้อนี่เนาะ ผ้าวินผ้าเวียนแล้วเด้อบัด <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ แล้วก็จะถึงตลาดแล้วนะ เดี๋ยวพาดูนิดนึง แล้วก็จะลง เรามาสายใต้ตลาดข้างล่าง จะพาเข้าชมตลาดนะคะวันนี้ไม่มีอะไรหรอกสายแล้วรถไปเก็บของไปแล้วเนี่ย โกศลสวัสดีค่ะป้าพาเขาตลาด รอบเช้านี่พี่น้องขึ้นก็บ่ได้ไปหาเด่น แต่ไปหาพระอาจารย์อยู่ผู้หนึ่ง ตื่นเช้ามาหุงข้าว โอ้ ไหลตัวค่อยไปค่อยไป ค่อยไป สิไปตำเพิ่น หาหม่องใดจอดติล่ะ <laughs> เราก็มาถึงตลาดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะลงไลน์นะคะ มาแน่น เดี๋ยวปลาสิลง ขอบคุณนะคะ
ไปยังไปยัง
ไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ซื้อของก่อนเด้อ